Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ครับผม
ไปเลยอ่ะ ATLAS ATLAS ทั้งสี่
ครับ ครับ
ครับผม
เป็นตัวแทน
ก่อนสวัสดีทักทายก่อน
1 2 3 ATLAS สวัสดีครับพวกเรา ATLAS
วันนี้มาร่วมงานกับ Pop Mart
ครับผม
Baby Cry
Crybaby
Crybaby เฮ้ยเขารอเราตบมุกไงรอตบมุกรอตบมุก
พี่หน้าน้องเพชรพวกพี่ลืมเลย
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้างวันนี้
เป็นยังไง
ก็จะบอกเป็นงานที่น่ารักมากๆครับแค่เดินเข้ามาในงานก็แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบน่ารักขึ้นมาทันทีเลย
ใช่เหมาะมากผมรู้สึกว่าผมเป็นคนน่ารักขึ้นมา 4,000%
ใช่จากที่เป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะ
จากน่ารักอยู่แล้ว
ที่สนุกด้วยอ่ะคือก่อนที่เรามางานเราได้จุ่มกล่องกันก่อนด้วย
ใช่
ที่ติดตามตัวเนี่ยคือเราจุ่มมาแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่เลยแบบเป็นเรียกว่าเป็นความฝันของเราเลยการทำงานเราได้จุ่มกล่องไปด้วยครับผม
ใช่ผมรู้สึกว่าเหมือนสนองนี้ตัวเอง
ครับ
เออ
เวอร์ชันนี้เป็นไงฮะสำหรับ
เวอร์ชันนี้เป็นไงพี่ภูมิ
จริงๆภูมิว่าเหมาะกับพวกเรามาก
แน่นอน
เพราะว่า ATLAS เนี่ยเป็นวงที่ค่อนข้างหลากหลายครับวันนี้เรามาในแนวน่ารัก
ใช่
ซึ่งถึงแม้ปกติผมจะน่ารักอยู่แล้ว แต่วันนี้เราก็น่ารักเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่
ครับผม
แค่นี้เลย
เหมือนไม่เชื่อพี่ภูมิ
แปลกแปลก
ไม่งั้นเป็นภูมิทำหน้าเหมือนที่เราถือ
เออ
ยังไม่เหมือนมาก
เอาต้องทำอ่ะ
นี่ตัวนี้นะครับทุกคนครับตัวนี้ อันนี้เหมือนกินอะไรแล้วขมปะ
จูเนียร์เหมือนไม่ยอม
อะไรนะฮะ
จูเนียร์เหมือนไม่ยอม
จูเนียร์เร็วๆย้อนวัยย้อนวัย
ย้อนวัยหน่อย Gen Z หน่อยเร็ว
ย้อนวัยหน่อย Gen Z
เธอแท็ก Gen Alpha
Gen Alpha
อัลฟาเลยเหรอแท็ก
เหรอครับ
เหมือนสด
เออแท้ดูทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยเนาะ
อ้าว
ดูเราสามคนคือแบบ
เราก็น่ารัก
ได้หนึ่งนิดนึงนิดนึง
ไม่รอให้ Gen Z ชมเลย
เออ
เออครับ
ปกติเราชอบ art toy อยู่แล้วไหม
ใช่ครับผมชอบก็คือ ATLAS กับการเปิดกล่องสุ่มเป็นอะไรที่ของคู่กันครับใช่
ปกติเราสะสมตัวไหนไหม
เอางี้ผมสะสม secret ครับ
เฮ้ย
ผมเปิดได้แต่ secret แต่วันนี้เปิดไม่ได้นะ
เห็นว่าในเมืองไทยก็ไม่แพ้พอไปเมืองนอกก็ซื้อมาแล้วก็นั่งแกะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าเห็นกระเป๋าพวกเราแต่ละคนคือจะเห็นห้อยเต็มกันหมดเลยครับ Crybaby เห็นห้อยทุกอย่างคือแบบเยอะมากๆฮะ
ล่าสุดวันเกิดผมครับ ATLAS ซื้อของ Pop Mart ให้เป็นตัวไซส์แบบ
ใช่ไซส์ใหญ่เป็นตัว
ใหญ่ ใช่
ไซส์ใหญ่
ถ้ามันไม่ได้ secret จะได้ตัวซ้ำมาเรามีวิธีจัดการกับมันยังไง
เป็น feel ขายไหม
เป็น feel ขายเพื่อน
จำหน่ายเหรอ
ใช่เป็น feel หลอกเพื่อนในวงว่าเอ้ยตัวนี้ไม่มีเลยนะ
เออ
เออ
secret มาก
secret มาก ใช่
ไม่แต่ถ้าเกิด
เหยื่อใครคือเหยื่อ
ใครคือเหยื่อเหยื่อคือทุกคนนะครับแล้วแต่โอกาส
แม้กระทั่งทีมงานก็โดนนะ
ยกเว้นถ้าเกิดเป็น Crybaby เนี่ย ผมสะสมหมดเลยถึงจะซ้ำก็สะสมหมดเลยครับ
เฮ้ย
ใช่พี่มีเต็มบ้านเลยค่ะเบบี้
เอ อ
แทเก็บทุกตัวเลยเหรอ
เก็บครับ
เก็บครับเก็บจริงเก็บ
เก็บจริงเก็บจริงเก็บจริง
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนซื้อต่อผมก็ขายแพงครับผม
เอาเหรอมูลค่ามันสูง
ทำไมเราบวกแพงล่ะ
ก็หากำไรจากเพื่อนครับ
เราเล่นแต่ว่าทุกตัวผมรู้สึกว่าน่าเก็บไปหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ทุกแบบทุกคอลเลกชันของเขาคือทำมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอ่ะของมันต้องมี
คือแต่ละคอลเลคชันอ่ะมันมีความน่ารักของมัน
ใช่
อย่างตอนนั้นพี่ก็เก็บของอะไรนะไอ้ power puff อ่ะ
เออ power puff ใช่
อันนั้นก็น่ารัก
power puff คือเราสุดๆเลย
อันนี้เดี๋ยวไปเอาไปวางไว้ข้างกันหน่อยดีกว่า
พี่มีกันหรือยังฮะยังเนาะอ๋อมีแล้วมีแล้วซื้อก่อนเราอีก
น่ารักมากครับ
จากจูเนียร์
ได้
อะไรครับ ไม่ได้สิผมมีคนขายต่อ
ขายต่ออะไร
เราเล่นเราเล่น
แต่ของพี่หลายตัวนะ
ใช่จริงมีเท่ากันครับมีเท่ากันสาม
ใช่
สามตัวครับ
เพราะผมน้องหลุดไปแล้วอ่ะปกติติดไว้วันนี้ไงมีสีม่วงเหมือนกันเลยสีม่วง
เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากวงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฝากงานวันนี้
ครับผมตอนนี้พวกเรานะครับก็อยู่ในงาน Cry Baby Let's Go Wild But Cutie นะครับ Pop Up Event นะครับ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
มากันนะครับ
ครับ
พูดถึงโอลิมปัสเป็นไงบ้างผลประกอบการ
พูดถึงโอลิมป๊อปก็ติดเทรนด์โลกอะครับ
ก็เทรน
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของจักรวาล
เฮ้ยอย่างนั้นเลย
จะบอกว่าไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหน คนก็ยังพูดถึงอยู่ครับและล่าสุดเราประกาศไปแล้วว่าปีหน้าเจอกันนะครับโอลิมป๊อป2นะครับจะบอกว่าเร็วมากไม่ทันตั้งตัวทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับ
ใช่ ใช่
ศิลปินยังไม่รู้เลยว่ามีอ่ะ
ใช่อยู่ดีก็มานะครับ
คือรู้พร้อมทุกคน
ใช่
ไม่รู้ว่าเร็วไปไหมด้วย
ไม่จะคนบอกว่าโอลิมป๊อป1อ่ะจองไม่ทันเลยคนเยอะมากเราก็เลยบอก
เฮ้ย รีบบอกก่อนรีบเก็บตังค์เราก่อน
ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าสนุกมากๆรู้สึกเหมือนแบบได้เจอเพื่อนได้เจอแบบเหมือนงานกิจกรรมโรงเรียนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัยแบบเราเรียนอยู่มัธยมเนาะ
ครับผม
ใช่ก็คือเห็นภาพนั้นเลยฮะ
อย่างพอมันมีครั้งที่2แล้วเราจะต้องไปเพิ่ม skill ตรงไหนของเรา
ต้องเพิ่มทุกตรงเลยครับผมทุกตรงที่เป็นกีฬาเลยฮะ
ออกกำลังกายตลอดมันต้องทำได้หมดดิเตะบอลนู่นทำได้หมด
เออเป็นในส่วนของกีฬาทางน้ำอาจจะถนัดกว่าใช่
ทางน้ำงวดหน้าจะต้องมีแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ยน่าจะไม่รู้ครับผมไม่อยากให้มีมากถ้ามันเป็นไปได้นะครับก็อยากให้มีครับ
ระบำใต้น้ำ
ใช่ระบำใต้น้ำเป็น feel ใช่งมหาเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ปีหน้าเนี่ยผมเตรียมแล้วนะ
อะไร
เริ่มซ้อมบอลแล้วด้วยนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เผื่อเขาจะให้ลง2กีฬา
อ๋อเหรอ
ทั้งบาสทั้งบอลเลย
อะไรที่ผ่านมาของแทนเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
ผลประกอบการที่ผ่านมา
หมายถึงการเล่นบาสเหรอครับ ก็ชนะครับคือโบเดโบชนะครับผมก็
งงเหมือนกันนะ
ใช่เราไม่แพ้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดอยากเปลี่ยนอะไรปีหน้าเนี่ยคืออยากให้ทั้งทีม Blue Devil ชนะเลยครับผม
แล้วฝั่งนั้นเราชนะอะไรบ้างไหม
คือก็ชนะบาสเหมือนกันครับคือเราค่อนข้างที่จะเล่นกันแบบสนุกมากวันนั้นนะครับทุกกีฬาจริงจังกันมาก แล้วก็อีกกีฬาที่ผมรู้สึกว่าต้องกลับไปซ้อมอย่างมากคือ
ปั่นจักรยาน
Baby Bike ปั่นจักรยานเด็ก ใช่เพราะวันนั้นผมแพ้แบบ
ราบคาบ
ราบคาบแบบ digital footprint อ่ะมันจะอยู่กับเราไปตลอด
มันแพ้ยังไงมันแพ้ตรงไหนมันแพ้ตรงจักรยานหรือแพ้เพราะเราปั่น
มันแพ้ทุกอย่างมันผิดอะครับ มันไม่ควรเอาคนสูง 190 กว่าไปปั่นจักรยานเด็กตั้งแต่แรก แต่เราก็พยายามเต็มที่แล้ว
อะไรใหม่ๆไงอะไรใหม่
พอเราแรงเกินเราก็ล้มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าปีหน้ามาใหม่เราจะยังไงอ่ะเราจะไปถึง100หรือ160
ปีหน้าผมว่า
เราไม่น่าเตี้ยลงแล้วนะ
อะไรนะครับ ยังจะให้ลงอีกเหรอ
เพราะตอนนี้สรีระเป็นอุปสรรคอยู่ไง
ใช่ครับ
หาวิธีแก้ไขยังไง
ผมว่าสรีระไม่ใช่อุปสรรคผู้ใหญ่ที่ให้ผมลงเป็นอุปสรรค
ก็คือฝากไว้ในปีหน้าจำแนกกีฬานี้ออกไป
เอาออกไปเลย อาจจะเอาอย่างอื่นมาแทนเช่นหมากเก็บหมากรุกอะไรอย่างเงี้ยกีฬาใช้สมองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้าง
ผมแข่งซูโม่ครับจะบอกว่าชนะ
เฮ้ย
และแข่งกับนาย ATLAS ด้วย
เฮ้ย
คือจะไม่อยากจะพูดมากแต่ว่ามันเป็นความสามารถของเราจริงๆครับผมอันนี้ขนาดไม่อยากจะพูด
ไม่อยากจะพูดมากเนี่ย
แล้วเป็นไงพอเราชนะนายแล้วนายเขารู้สึกไงบ้าง
คือเราก็ไม่รู้จะบอกนายไงครับ คือเราฝึกมาครับผมเราเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อขาเราก็เลยค่อนข้างแข็งแรงครับผมใช่
แล้วในส่วนของนายที่เขาไม่ได้ฝึกหรือว่ายังไง
ผมว่าเขาอาจจะเล่นเกมเขาเล่นเกมเยอะไปเขาไม่ค่อยซ้อมอะไรเงี้ยเราก็พยายามบอกเขาอยู่
สงสารนายแล้วนี่ขนาดไม่พูดเนี่ย
เราไม่พูดถึงเขาดีกว่า
สงสาร
เราอย่าพูดถึงคนไม่มาเลย
พูดแล้วเราสะเทือนใจ
พูดสะเทือนใจนิดนึง
และในส่วนของแพทย์เหมือนกันกับรูปที่ขิงกับพี่จังว่าอยากเลี้ยงเอเอด้วยกัน
อ๋อน้องเอเหรอครับ
มันเป็นยังไงบ้างมันไปโดนตกยังไง
คือเอ็นดูครับผมเอน่ารักมากๆคือวันนั้นคือน้องเอเนี่ยเดินมาชวนว่าแบบอยากถ่ายที่รักครับด้วยอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบน้องน่ารักมากๆเลยแล้วน้องคือแกะท่ามาแล้ว เราก็ต่อท่าถ่ายกันอย่างเร็วเลยครับผมเลยรู้สึกว่าแบบน้องคนนี้น่ารักน้องคนนี้ตั้งใจทำงานก็เลยแบบอยากเก็บมาเลี้ยงครับ
ทำไมถึงอยากเก็บมาเลี้ยงอ่ะ
เอาน้องคนนุบนิบน้องน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มีคู่แข่งอยู่
เป็นไง
พี่จัง PERSES นี่เขาเริ่มแล้ว
ล่าสุดเขาก็เมื่อวานเขาก็ขิงเราล่าสุด
เขาเริ่มมาแย่งผมแล้วแย่งเลี้ยงแล้ว
แย่งเลี้ยง
พี่จังเขาเลี้ยงไปเถอะ
โอ้พี่จังคือ
เราเลี้ยงตัวเองก่อน
เอาไปนั้นเลยไปนั้นเลย
ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมอยากมีน้องอยากมีน้องอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอยากเลี้ยงเพราะว่าเป็นเด็กเล็กสุดในบ้านแล้วก็เล็กสุดในวงไงแต่พี่จังเนี่ยเขาโตสุดแล้วเขามีน้อง PERSES ก็เลี้ยง PERSES ไปเดี๋ยวผมเลี้ยงเอเองครับ
เอเอเลี้ยงยากไหมเรามองแล้วทิศทางเขา
อุ้ยเลี้ยงไม่ยากครับเอเอเลี้ยงง่ายมากๆครับผม อะไรนะครับ เอเขาพูดครับตอนแรกนึกว่าเอจะเป็นแบบน้องเงียบๆแต่จริงๆเขาคุยเก่งเขาก็อาจจะขี้เขินนิดนึงพอเริ่มสนิทกันเขาก็จะพูดเยอะขึ้นครับ
คิดว่าเลี้ยงเขาด้วยอะไรได้
เลี้ยงด้วยอะไรเหรอล่อขนมเหรอ
ขนมหวานขนมหวาน
ล่อขนมล่อถ่าย
พาไปกินนมเหรอ
พาไปกินนมล่าสุด
นี่ไง
ล่าสุดผมชวนล่อด้วย Cry Baby Art Toy ครับผมใช่
มีอะไรฝากถึงจังมาเขาขิงไปหนึ่งเกมแล้ว
พี่จังเบาได้เบาครับผมเดี๋ยวใช้ step พี่จูแย่งเอมาให้ได้นะครับ
แต่ตอนเราแข่งบาสกับพี่จังเราก็เบียดกันไปเบียดกันมาจะมีภาพแบบโอ้โห
ไม่
คนบล็อกเลยนะทั้งสนาม
เล่นสนุกสนุกครับผมเลยกับพี่จังพี่จังเป็นคนวิ่งเร็วครับผมก็จอยๆด้วยกันจอยด้วยกันเดี๋ยวไว้ซ้อมบาสกันอีกครับผม
นอกจากโอลิมปิกจบแล้วค่ายเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีก
ครับผม
เตรียมตัวกันยังไงบ้างจบอันนั้นมีอันนี้เพิ่มอันนั้น
ก็คือ
ไม่รู้ยัง
สุดรู้แล้วครับอันนี้รู้แล้วคือคอนเซปต์คือ multiverse
Multiverse
ตอนนี้เราก็เริ่มสร้างเครื่องของฟิสิกส์แล้วไป multiverse อื่นไม่เล่นโอเคจะบอกว่าเป็นคอนรวมค่ายใหญ่ครั้งแรกนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาดูกันก็จะมีนิก้ามีดอมี ATLAS มี4EVE นะครับอยากให้ทุกคนมาดูกันจะบอกว่าโชว์ตื่นเต้นแน่นอนนะครับผม
มันแน่นอนมันแน่นอน
ไม่รู้ก็อาจจะต้องเริ่มซ้อมยัง
ใช่
แต่คนบอกว่าจัดที่ท้องฟ้าจำลองหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นธีมอวกาศ
ท้องฟ้าจำลอง
อาจจะไม่พอ
ทั้งเรามันก็อยู่
ไม่ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าผมว่ามันล้ำกว่านั้นแน่นอนคือมันจะไม่ใช่ multiverse ธรรมดาแน่ๆเอาเราพูด รุ่งนี้เขากดดันกันแล้ว
เดี๋ยวคาดหวังนะเนี่ยแฟนคลับคาดหวังนะเนี่ย
นอกจากนั้นยังมี campus tour ครับเพิ่งประกาศ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
คือเอาง่ายงานเยอะมากตอนนี้
คือยุ่งอ่ะ
เดี๋ยวมาถึง multiverse ก่อนหรือว่าเราสลับโชว์กัน เราไปโชว์ของเพลงของ4EVE บ้าง
ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเราตื่นเต้นดีกว่า เราตื่นเต้นกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
สามารถลองเดามาได้แล้วก็ติดแฮชแท็ก
ใช่ เพราะตอนนี้พวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นบ้าง
ครับผม
ผมมีแล้วหรอเพิ่มแล้ว จริงๆเรามีการ add เพิ่มมาว่าเราอยากทำอะไรกันเพราะว่าเราก็ทำมาทุกรูปแบบแล้ว
จริงๆจริงๆก็มีคิดไว้บ้างครับผมแต่ว่าก็รอดูว่าฝั่งผู้ใหญ่เขาโยนโจทย์อะไรมาให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูว่าตรงกลางมันสามารถทำตรงไหนได้บ้างครับผมก็อยากให้ทุกคนรอดู แต่จะบอกว่ามันแน่นอนและอยากให้ทุกคนแบบเตรียมพร้อมเตรียมทรัพยากรให้ดีๆในการกดซื้อ
คือเงิน
คือเงินครับใช่ในการสนับสนุนเด็กตัวเล็กหลายๆคนนี้นะครับผม เอาตรงนะครับผมเป็นคนเดียวที่ไม่มีใครบอกอะไรผมเลยฮะผมรู้ความทุกคนเลย ใช่ แต่ก็เอาตรงว่ามันสนุกแน่นอน
แน่นอนครับ
สนุกแน่นอน
ก็คือศูนย์สิริกิติ์แน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเลยเหรออาจจะยิ่งใหญ่กว่านั้น
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้
ถ้ารู้ประกาศประกาศที่ยังบอกเดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil
ถ้ารู้แล้วบอกด้วยนะครับถ้ารู้แล้วบอกด้วย
เหมือนลอสแองเจลิสนะ
คือนั้น
ให้ฝากให้ฝาก
ครับผมก็อยากจะฝากพวกเรา ATLAS ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีงานอีกหลาย ๆ งานออกมาอีกเยอะมาก ๆ นะครับ อยากให้ติดตามทาง ATLAS Official นะครับผมแล้วก็มาสนุกด้วยกันกับพวกเรานะครับ ถ้าสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้นะครับผมหรือว่าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ฟังเพลงพวกเราด้วยนะ
ใช่เพราะเพลงล่าสุดเพลงเป๊ะนะครับที่เพิ่งปล่อยไปก็อยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับลองไปฟังไปดู MV นะครับเชื่อว่าจะชอบแน่นอนครับ
อย่าลืมทำ challenge TikTok จะบอกว่าแว่นตากันแดดเริ่มขาดตลาดแล้วเพราะทุกคนจะใส่ตามเรานะครับผมก็อย่าลืมไปทำ challenge กันนะครับ
และสุดท้ายถ้าเกิดว่านะครับอยากให้ทุกคนนะครับมาเดินเล่นที่ Cry Baby Let's Go Wild but Cutie Pop Up Event นะครับ
เย้